เก้า ธันวา ชี้คืบคดีชมพู่ ลุงพลยิ้ม ซิงเกิลใหม่เหยียบ สองแสน วิว จ่อควงหมอปลา ชี้คืบคดี เก้า ธันวาคม แม่ชมพู่แจง โดนข่ม แค่คติธรรม เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นายจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา เปิดเผยว่าเรื่องความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ตนได้ส่งหลักฐาน คือคลิปเสียงไปตั้งนานแล้ว โดยช่วงเช้าวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ตนจะเดินทางไปยื่นเรื่อง พร้อมเอกสารและสอบถามกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารว่า คลิปเสียงต่างๆที่ให้ไป ท่านผู้การได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้ว และจะถามว่าคลิปเสียงมีประโยชน์หรือไม่ ในมุมมองของตนและเสียงสะท้อนจากอีกหลายร้อยคนที่ได้ฟังคลิปเสียงนี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคลิปเสียงนี้มีความสำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการติดตามคนร้ายในคดีน้องชมพู่ จึงอยากถามผู้การว่าบุคคลที่สามในคลิปที่มีการอ้างชื่อถึง ได้มีการเรียกตัวไปสอบถามเพิ่มเติมหรือยัง เพราะวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม ตนจะไปยื่นเรื่องสอบถามท่านผู้การจังหวัดมุกดาหารแน่นอน ทางด้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล วันนี้ก็ได้มาสร้างพื้นศาลาให้กับสำนักสงฆ์เวฬุวัน วงเล็บถ้ำภูหลวง บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่พระอาจารย์สมบัติจำพรรษาอยู่ที่นี่นั้น โดยลุงพลและทีมช่างกว่า ห้า คน ได้ขุดร่องที่พื้นศาลาเพื่อทำคานเทปูน ลงตามร่องดินรอบศาลาวัด กรณีผลงานเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอที่ตนได้ปล่อยลง YouTube เมื่อวานนี้ ตนขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามตนมาตลอด และหลังจากนี้ก็จะมีเพลงร้องแก้ที่ป้าแตนขับร้อง ชื่อเพลงว่าสิ่งเดียวที่น้องขอ ซึ่งคนที่อยากเห็นป้าแตนร้องเพลงก็จะได้ชมเร็วๆนี้ ทั้งนี้ตนขอย้ำว่าทุกครั้งที่ตนไปทำบุญ ตนก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้น้องชมพู่เสมอ เพราะตนไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ตนจะมีโอกาสทำบุญให้กับน้องชมพู่อีก อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาตนเคยฝันเห็นน้องชมพู่แค่สองครั้ง เป็นช่วงแรกๆ ส่วนระยะหลังส่วนใหญ่จะเป็นป้าแตนที่ฝันเห็นน้องชมพู่ และตนหวังว่าสักวันน้องชมพู่คงจะมาหาและเข้าฝันตนบ้าง ตอนนี้เพลงที่ปล่อยลง YouTube ไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ยอดวิวมีผู้รับชมแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ ครั้ง และคนเข้ามาคอมเมนต์ สามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ข้อความ ทางด้านหนุ่มทัศนชัยก็ได้ฝากถึงเพลงดังกล่าวด้วยว่า สำหรับเพลงนี้มี สี่ เวอร์ชั่น เวอร์ชั่นแรก เป็นเวอร์ชั่นหนุ่มทัศนชัย ร้องร่วมกับลุงพล ส่วนอีก สาม เวอร์ชั่น จะเป็นเวอร์ชั่นของตน หนึ่ง เวอร์ชั่น ของลุงพล หนึ่ง เวอร์ชั่น และของป้าแตนอีก หนึ่ง เวอร์ชั่น อย่างไรก็ตามป้าแตนบอกว่าสำหรับผลงานเพลงเดียวของตัวเองที่จะปล่อยหลังจากนี้ชื่อเพลงว่าสิ่งเดียวที่น้องขอเป็นเพลงที่ร้องแก้กับเพลงของลุงพลและตนก็ได้ฝากให้ทุกคนรับชมรับฟังบทเพลงของตนและลุงพลและช่วยฟังจนให้เพลงติดหูอีกด้วย ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีรายงานบรรยากาศที่ร้านค้าของนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่โดยนางสาวิตรีได้เปิดร้านตั้งแต่เช้าเพื่อรอต้อนรับลูกค้าที่จะมาเลือกซื้อสินค้าในวันนี้นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่าสำหรับวันนี้นายอนามัยได้รับงานจ้างขับรถไถเป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนที่น้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งคนที่จ้างให้นายอนามัยไปไถนาวันนี้ก็เป็นเจ้าประจำที่จะจ้างไปไถนาให้ทุกๆปีตนก็อยากบอกนายจ้างทุกคนว่าถึงแม้สามีจะมาช่วยตนขายของที่ร้านแต่สามีก็รับงานจ้างไถนาเหมือนเดิมสำหรับสวนยางพาราตอนนี้ตนก็พักกรีดยางไปแล้วเนื่องจากรายได้จากการกรีดยางค่อนข้างน้อย ช่วงนี้ตนจึงมาเน้นในการเปิดร้านขายของที่ร้านซึ่งรายได้จากการขายสินค้าจะขายดีในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะขายได้เรื่อยๆนางสาวิตรีเล่าต่อว่ากรณีที่ตนโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้ว่าอ่อนก็โดนข่มแข็งก็โดนโค่นการรู้จักวางตัวทำให้ชีวิตราบรื่นมีความสุขได้ มาจากก่อนหน้านี้ตนเห็นข้อความดังกล่าวเป็นข้อความในป้ายที่วัดแห่งหนึ่งที่ตนเห็นว่ามันมีความหมายดีมากที่บ่งบอกถึงการวางตัวของคนถ้าว่าใครอ่อนเกินไปก็จะโดนข่มส่วนถ้าใครแข็งเกินไปก็จะโดนโค่นตนจึงมองว่าถ้าคนเราอยู่ตรงกลางไม่แข็งมากไปหรือไม่อ่อนมากไปแล้วจะรู้จักการวางตัวคนเราก็จะอยู่ได้ด้วยความสุข ทั้งนี้ในอนาคตถ้าตนเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งตนก็จะนำเงินดังกล่าวทำบุญให้น้องชมพู่ลูกสาวตนไม่ว่าจะเนื่องในวันปีใหม่หรือวันเด็กและตนก็จะพยายามเก็บเงินให้ได้จะนำเงินดังกล่าวไปช่วยทำบุญที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกกตูม ที่น้องชมพู่เคยศึกษาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นอกจากนี้นางสาวิตรียังได้โพสต์ภาพนายอนามัยพร้อมกับรถไถนาและข้อความลงเฟซบุ๊กช่วงบ่ายวันนี้อีกว่าออกไปไถสวนรับจ้างวันแรกบ่ายโมงแล้วแม่ยังไม่ได้ไปส่งข้าวเที่ยงเลยสู้ๆนะหิวก็ทนไปก่อนฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนทางด้านนายอนามัยวงศรีชาพ่อของน้องชมพู่ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ก็ได้นำรถไถนาไปรับจ้างไถนาที่ไร่ของชาวบ้านกกตูมรายหนึ่งโดยนายอนามัยให้ข้อมูลกับทีมข่าวอมรินทร์ว่าวันนี้ตนได้มารับจ้างไถนาเป็นงานแรกในรอบหกเดือนหลังจากที่น้องชมพู่หายไปวันนี้ตนได้ไถนาจำนวนสี่ไร่กับเงินค่าจ้าง สามพัน บาทแบ่งเป็นค่าไถปรับหน้าดิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และค่าไถยกร่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมณทินีค่ะ